สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Garage Auto วันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษมากๆ
Subscribe.
มานำเสนอให้กับแฟนๆ รถยนต์และนักเดินทางทั่วโลกเพราะเราจะพาไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome บ้านเคลื่อนที่สุดหรูที่รวมทั้งความสะดวกสบาย เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะระดับสูงในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตบนท้องถนนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราสไตล์ Audi อย่างเต็มเปี่ยม เมื่อมองจากภายนอก สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome นำเสนอดีไซน์ที่ล้ำสมัยเน้นเส้นสายที่เฉียบคมโดดเด่นด้วยกระจังหน้า single frame ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รูปทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันแต่หรูหรา ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยเพิ่มความประหยัดพลังงานและความคล่องตัวแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์พิเศษให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูทุกมุมมอง ก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราเหมือนอยู่ในโรงแรม ห้า ดาว ห้องโดยสารกว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้ไม้แท้และไฟ ambient light ปรับได้ตามอารมณ์ห้องนั่งเล่นมีโซฟาขนาดใหญ่ที่ปรับเปลี่ยนเป็นเตียงได้ โต๊ะรับประทานอาหารออกแบบให้กระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง ครัวขนาดเล็กติดตั้งอุปกรณ์ครบครันทั้งเตาไฟฟ้า ตู้เย็นและอ่างล้างจานห้องน้ำส่วนตัวมีฝักบัวและสุขภัณฑ์ที่ใช้ระบบน้ำอัจฉริยะ พื้นที่ทุกส่วนได้รับการจัดวางอย่างลงตัวเพื่อให้เหมาะกับการใช้ชีวิตระยะยาว สมรรถนะคือสิ่งที่ Audi ไม่เคยละเลยแม้จะเป็นมอเตอร์โฮมแต่ก็ขับเคลื่อนได้อย่างทรงพลัง เครื่องยนต์ปลั๊กอินไฮบริด วี หก ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สี่ร้อย แรงม้าขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยระบบควอโทรอันเลื่องชื่อทำให้การเดินทางทั้งบนถนนเรียบหรือเส้นทางทุรกันดารมั่นใจได้ทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ขนาดใหญ่สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่ทำให้การเดินทางไม่สะดุด เรื่องความปลอดภัย Audi จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุดระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูงช่วยให้ขับทางไกลได้สบายขึ้น กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบช่วยจอดอัจฉริยะเซ็นเซอร์รอบคันตรวจจับสิ่งกีดขวาง ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางกระทันหัน และระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะที่สามารถปรับตามสภาพการจราจรได้ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์ใหญ่ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการเดินทางในเส้นทางธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome แตกต่างจากคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะ ระบบสมาร์ทโฮมภายในสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนหรือคำสั่งเสียง ไม่ว่าจะเป็นการปรับแสงไฟ เปิดเครื่องปรับอากาศ หรือควบคุมระบบมัลติมีเดียที่มาพร้อมหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่และระบบเสียง สาม ดี ของ Bang and Olufsen ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงแบบเต็มอิ่มขณะเดินทาง ในเรื่องราคา สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome เปิดตัวในระดับพรีเมียมที่คาดว่าจะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ Audi มอบให้ทั้งสมรรถนะความหรูหราและการใช้ชีวิตบนถนนในแบบที่ไม่เหมือนใคร โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตอย่างอิสระและหรูหราบนทุกเส้นทางใครการเดินทางและอยากมีบ้านเคลื่อนที่ที่ครบเครื่องทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและเทคโนโลยีระดับสูงนี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของยุคนี้ครับ แล้วคุณล่ะอยากลองใช้ชีวิตบนถนนไปกับ สองพันยี่สิบหก Audi Motorhome คันนี้หรือยัง